เป็นไร เฮ้ยร้อนนะเนี่ยร้อน โคตรร้อน ไปขับเฮากัน
ไปไม่ยังไง
โอเคปะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือผลิตภัณฑ์อะไรคะ
อันนี้นะคะจะเป็นเจลทำความสะอาดผิวอัจฉริยะนะคะ เป็นของ One and All นะคะ ของเรานะคะก็จะมีทั้งหมดด้วยกัน3สูตรนะคะ ตัวนี้จะใช้อาบน้ำล้างหน้าสระผมนะคะ ก็คือตัวนี้ผ่านการรับรองจากแพทย์ผิวหนังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เป็นธรรมชาติแล้วก็ออร์แกนิก 98% ด้วยนะคะ ส่วนของเรา3สูตรก็คือจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปนะคะ Traveler นะคะ ตัวนี้นะคะก็คือสามารถพกพาสะดวกไปไหนมาไหนได้ตลอดเวลานะคะ แล้วก็ตัวนี้จะมี shea butter ด้วยนะคะทำให้ผิวชุ่มชื่น แล้วก็สามารถล้างเครื่องสำอางอ่อนๆได้ด้วยนะคะ ส่วนตัว Sporty นะคะ ตัวนี้จะมีส่วนสารสกัดจากมังคุดแล้วก็ tea tree oil นะคะ ตัวนี้จะทำให้ช่วยยับยั้งเชื้อโรคแบคทีเรียนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของผิวได้ด้วยนะคะ
พี่แล้วตัวนี้มันล้างครีมกันแดดออก
ตัวนี้ใช่ไหมคะ Sporty ล้างออกค่ะ เพราะว่าใช่ค่ะ เพราะว่าทุกตัวของเราเนี่ยมีสารสกัดที่ เป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งไม่แพ้ด้วยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากมังคุดแล้วก็ tea tree oil นะคะ ช่วยลดการเกิดสิวนะคะ แล้วก็สามารถฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ด้วย
ถ้าสิวอย่างนี้ไม่เป็นเลยอะพี่
ก
น่าจะใสใช่ปะ
็ <laughs> บางทีต้องดูด้วยนะคะว่ามันเป็นสิวเกิดจากอะไรเนาะ
จะเนียน
นะคะ
ใช่เหรอ
ตัวนี้ค่อนข้างเด่นด้วยนะคะ ส่วนตัว Swimmer ตัวนี้นะคะจะเป็นสูตร เอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ คือตัวนี้สามารถล้างคราบเกลือคลอรีนแล้วก็ครีมกันแดดได้ด้วยค่ะ
อย่างนี้มันจะล้างออกยากไหมคะ
คือทุกสูตรของเรานะคะ สามารถล้างครีมกันแดดออกได้นะคะค่ะ ก็คืออาจจะรอบแรกที่เราใช้เนี่ยอาจจะฟองอาจจะน้อยลงนะคะ เพราะว่าครีมกันแดดของนักกอล์ฟส่วนใหญ่เนี่ยจะค่อนข้างหนาถูกไหมคะ ก็คือเพื่อความสะอาดก็คืออาบ2รอบค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนี้แล้วพวกหนูอยากได้อะไร สั่งซื้อ
อะไรแบบเนี้ย
สั่งซื้อช่องทางการติดต่อนะคะ
เพิ่ม
ก็จะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะที่ www.oneandallthailand.com นะคะ หรือว่าจะเข้าไปสั่งซื้อในเพจนะคะที่ facebook/oneandallthailand ค่ะ
อย่างนั้นหนูขอนะพี่
<laughs> ได้ค่ะ
ได้ อย่างนั้นให้ไปคนละสูตรแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ให้ลองไปใช้ดู
ไปลองเทสดูนะคะ
หนูขอเพิ่มนะ ค่ะ
กันแล้วกัน
ขอบคุณค่ะ
ยัง พอแล้วมั้ง